ครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม
ขอ ตัวตา
Zhevass นะครับผมแล้วก็อินเดเรนนะครับอยู่ไหนแล้วเนี่ยอินเดเรน
จับเก่ากำลังรีเวนให้ Zhevass อยู่
เคเคเค ตามมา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  วิ ตามมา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 วิ
เราจะเป็น
มอกไม่ถึง
เป็นมิลเลอร์เอทอ่า
มอก เอาตาใหม่แล้วกัน
หนักมากเอ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวลุยลุยให้แต้มมันเสมอเสมอกันก่อนแล้วค่อยเล่น
เราจะเป็นเราจะเป็นมิลเลอร์เอทใช่ไหมครับ
เดี๋ยวแม่งแพ้เออมอกอะไรวะเฮ้ยลูกซองทีเดียวพี่ตายเลย
โอ้ตาย
เนาะโวยวายอีกแล้ว double kill ซะเลยหมั่นไส้แล้ว
นี่ไง
ออกการหมั่นไส้
ตามมันไป
ตกใจหมด <laughs>
<laughs>
เซฟมานั่งนี่เซฟ เราจะมาขี้โกงมัน
เอ้ย
โอเค
เอาด้วย
รอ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 อย่าบังกันสิ
<laughs> เอา
เอ้ยมันไม่มาแฮะ
ทำไงยังไง
มันมาเออ
เอาโอ้ <laughs> เกรียนนะ
เซฟมันวิ่งไปแล้วเซฟ
<laughs> ไปแล้ว
โอเคเอาบัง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 เปลี่ยนแม็กก่อนเซฟเซฟ
มาแล้วมาแล้วไอ้ อ้าตายตายอ้า นี่เนี่ย โอ้โหแม่งวิ่งผ่านแม่งวิ่งผ่าน
มันไม่สนใจพวกเราเลยหรือไงวะเออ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 
ไม่เกรียน
อืม
บอทมันคนตัวจับเราไม่เจอครับ
เออ
โอ้โห ถึงก็ตายขาที
แม่งยังโหด เคเคเซฟเซฟมายังตามพี่มาตามพี่มา
มาแล้วครับ
มานี่มานี่มานี่
หนู หนูกำลังไป โอ้ยโอ้ยติด
เฮ้ย เซฟมาเซฟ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 
เฮ้ยจ้า
เฮ้ย อ้าโดนยิงกลางอากาศล่วง
เอาไม่ถึงอ่ะ
ถ้าถ้าทำผ่านเราจะกระโดดไปทางถึงอีกฝั่งหนึ่งได้
ตัว
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
หน้าหมุนเลย
เอาคะแนนให้มันทิ้งห่างพวกมันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่นกันอีก
เราทิ้งห่างได้นิดนึง สังหาร โอ้โอ้
โอเค
โอ้ชิบหายแล้วกระสุน
แม่งเอ้ยลูกหมด โอ้มันวิ่งไปไหนลูกกูหมดลูกกูหมด แม่งเอ้ย
<laughs> หมอก
ลูกหมดพี่เลยเอามีดฟันคอมันเลย
ตายห่านเลย นี่แน่ headshot double kill
นี่เทพ
แอะแล้วก็เป็นลม
เสียชีวิต
<laughs>
Revenge Headshot
โอ้โหแม่งยิง
Multi-kill อยู่ไหนวะขอเราเปลี่ยนลูกก่อน กูนั่งเฝ้าตั้งนานไม่มา แต่กูเปลี่ยนลูกปุ๊บมาเลยนี่หมายความว่ายังไง
อะไรของมันหมายความว่ายังไงนี่ไหนยิงแม่งเลย
Headshot bitch
โอ้ย
โอ้ยหมอก
หน้าทีม เอฟ สอง เอฟ สอง เอฟ สอง เดี๋ยวเวลาสองแล้ว
โอเค อินเดอร์เลนคุ้มกันด้วย
ได้ครับ
พี่จะไปให้ถึงฐานมันให้ได้ ไม่วันนี้ก็วันพรุ่งเออแม่งเลย
เฮ้ยโอ้โหแม่งวิ่งผ่าน
<laughs> เสียชีวิตเลย
No scope bitch
เฮ้ย มีคนเข้ามาเฮ้ย
โอ้โห no จัด
มีคนเข้ามารู้
แม่งรู้รหัสเยี่ยมเลย
รู้รหัสด้วย
มันอยู่ละฐานไหนครับ
มันอยู่คนละฝั่งกับเราสิ
มันอยู่ ฝั่ง เอาชิบหายแล้วดิ เราต้อง
ไม่เป็นไรพี่เก็บไปแล้ว
<laughs> มันรู้ได้ไงว่ารหัส
มั่วรหัสมาน่ะสิ
แอะ เอฟ หนึ่ง ดีกว่า
อืมอืม แม่งเอาเป็นลมซะงั้น คนอะไรไม่รู้วิ่งอยู่ดีๆเป็นลม <laughs>
<laughs>
สะดุดขาตัวเองล้มอ่ะ เอ้ยเอ้ยแหลกแหลก เอ้ยอะไรวะแหลก อืมกำ อ้าวแก๊กแก๊ก กระทะ
กระทะ
ศัตรูมีอันทะ
ศัตรูบังอาจจกกันทะเราไป
Revenge bitch กระทะศัตรู
ฮะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหแม่งแม่งแหลกแล้ว
เออมันแหลกว่ะเป็นไรวะ ขึ้นการเชื่อมต่อหลุดอะไรสักอย่างนี่แหละ
อืม
โอ้ฝั่งนู้นเขาเป็นคนอยู่คนเดียวเขาก็สอยบอทสนุกเลยสิ
มันเลย
ไม่เป็นไรเราก็ เอ้ยลูกหมด
เราสอง ทำ อีชุมนุม
ศัตรูมีอันทะ อันอันทะ
เรียบร้อยลองช็อตรีเวน
เออหมอก
แอะตาย
<laughs> เออหมอกแอะตาย
มอกเลย
โอเคเอาไปแล้วดาร์คเวเดอร์ละทิ้งภารกิจนี้เราไปแล้ว
แม่งแม่งไม่ไหวโดนลุม
ลุมอะไรบอทเราก็น้อยกว่า
แม่งไม่ผิดหรอกเพราะแม่งสุ่มรหัสเข้ามา มันจะวิ่งหนีกูทำไมไหน มึงจะวิ่งหนีกูไปไหนยิงไข่อ้าว ผมโดนเตะออกอีกแล้ว
เอ้ย มึงจะศาสตร์ก็ศาสตร์มากเกินไปนะเนี่ย ไอ พี เก้าสิบ เนี่ย
โอ้ตรวจพบโปรแกรมอีกแล้วอีสัตว์ผักสอดไส้ครีมดาร์ธเวเดอร์ก็ยังอยู่ครับ
อ้าว ของของอ้าวมามาทีมเรา
แต่แม่ง <laughs>
<laughs> มันมาอยู่ทีมเราเฉยเลย
แม่งบอกอยู่คนเดียวไม่ไหวจริง
โอ้ย พี่ไม่คุ้นเลยกับปืน พี เก้าสิบ เนี่ย
ๆเก้าศูนย์
ไปดาร์คเวเดอร์ไปกระทะ
กระทะ เฮ้ยโอ้โหกระทะ
สี่พัน เดี๋ยวก็ชนะแล้วนี่หว่า
กระทะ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 เอาวิ่งวิ่งวิ่งผ่านเหรอวิ่งผ่านเหรอ
ดูท่าตายแต่ละตัวสิ แมตช์ที่แล้วเสียดายไม่ได้ถ่ายไว้
วิ่งเป็นปลาหมึกเลยโอ้
ท่าตายมัน
เออนั่น
มันอ้าขามากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาอีก
<laughs> โอ้โหแม่งแม่งแม่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนั่นเลย
Double kill
ผมไปดักทิ้งที่ฐานมาเลย
multi kill
อ่ะ
specialist
<laughs> อ่าตาย
นี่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  พี่อยู่หน้าฐานมันตอนนี้
ผมเข้าไปในฐานเลยเฮ้ยดาร์ธเวเดอร์ไหน
เออมอก <laughs> เปลี่ยนลูกอยู่
ดาร์ดาร์ธเวเดอร์ขึ้นมาด้านบนขึ้นมาส่อง snipe
จบแล้วล่ะค่าอีกสองตัวก็จบแล้ว ไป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 โดนให้ถึง
<laughs>
I believe I can fly. I believe
ตายเพื่อชนะพอดี
I believe I can fly <laughs> คือกำลังจะกระโดดอ่ะแล้วแล้วแล้วก็เป็นลมตาย โอเคครับเจอกันใหม่
แม่ง
part หน้านะครับ ช่วงนี้ก็เสาร์อาทิตย์ก็มีเวลาเล่นเกม
เยอะเลย
บ่อยนะครับ เยอะอยู่ โอเค เป็นเพื่อนกับบักดาร์คเวเดอร์ซะเลยนะครับ
เลยครับ
โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย่เย่
วิว